วิดีโอใน TikTok ของเราเนี่ยโดนดูดเอาไปโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับ เราจะทำยังไงดี ไปที่ Google พิมพ์คำว่าแบบฟอร์มรายงานลิขสิทธิ์ Facebook นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็คลิกเข้าไป พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้คลิกคำว่าแบบฟอร์มนี้ ให้เราติ๊กคำว่าฉันเป็นเจ้าของสิทธิ์ ต่อมาก็ใส่ชื่อนามสกุลนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็ที่อยู่เป็นที่อยู่ของเรานะครับ ตรงนี้ก็ให้กรอกอีเมลของเรานะครับ ทั้งสองที่ให้ตรงกันนะครับ ส่วนชื่อเจ้าของนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นชื่อนามสกุลของเรานะครับ ตรงนี้เขาถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ใส่ประเทศไทยนะครับ ส่วนสิ่งที่เราจะแจ้งเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยเป็นวิดีโอเราก็เลือกวิดีโอนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็น ยู อาร์ แอล นะครับที่เราจะรายงานอย่างเช่นวิดีโอใน TikTok ของเรานะครับเราก็ copy link ยู อาร์ แอล TikTok มาวางตรงนี้นะครับไปนะครับรายงานเนื้อหาประเภทใดเราก็บอกว่าเป็นวิดีโอนะครับตัวตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยให้ copy นะครับ Facebook วิดีโอนะครับที่เขาเอาคลิปของเราไปลงนะครับ เอา ยู อาร์ แอล Facebook ของเขามาวางตรงนี้ครับ บอกเหตุผลนะครับว่าทำไมถึงรายงานนะครับ ปกติผมก็ใช้เนี่ยครับฉันปรากฏในเนื้อหานี้เพราะว่าเขาเอาหน้าผมไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เห็นหน้านะครับ ก็บอกว่าคัดลอกงานของฉัน ตรงนี้ก็เขียนอธิบายนะครับว่า Facebook อันนี้มันดูดคลิปผมไปครับละเมิดโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนไฟล์แนบนะครับก็หลักฐานครับว่าคลิปของเนี้ยอันนี้เป็นของเราก็น่าจะเป็นหน้าโปรไฟล์หน้า setting อะไรต่างๆของ TikTok ของเรานะครับ หน้าวิดีโอของเราอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้นะครับแคปแล้วก็อัปโหลดวิดีโอขึ้นไปนะครับ สุดท้ายก็กรอกลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือชื่อนามสกุลของเราพิมพ์ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดส่ง bookmark หน้านี้ไปเลยนะครับ ผมใช้หน้านี้ประจำเพราะว่าโดนดูดคลิปเยอะมากครับ ชอบความรู้แบบนี้กด save เอาไว้ดูนะครับ เผื่อว่าหาไม่เจอ